หลวงปู่แก้ววัดเครือวันท่านผู้ชมหลวงปู่แก้ววัดเครือวัน สวยที่สุดท่านผู้ชม เอาของจริงมาให้ท่านผู้ชมชมเนี่ยได้อายุ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน หลังยัดหลังแบบท่านผู้ชมหลังแบบ หลวงปู่แก้ววัดเครือวัน เนื้อกะลา ออกสีน้ำตาลท่านผู้ชม ออกสีน้ำตาลเนื้อกะลา สวย คมชัดนี่เอาของแท้มาให้ท่านผู้ชมชมนี่ มันตกได้แต่ง เนื้อกะลา สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่งเนี่ยเนื้อกะลานะท่านผู้ชม สวยที่สุด หลังแบบท่านผู้ชมนี่ เอาองค์จริงให้ท่านผู้ชมชมนี่นะ สาย Jamlong Long ศูนย์หกสอง หกสามหก สามสี่ห้าหนึ่ง จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ